มนตรีไอเดีย Channel นะครับ
ลิงชื่อว่ามนตรีไอดิน
วันนี้เราจะมาทำภารกิจปีนต้นมะพร้าวกันนะครับ
ไอเดีย
ต้นนี้แม่นบอ
ลองอ่ะลองลองมากันนะลองมากันนะ
ลองลองโอ้
ลองมากันนะลองมานะอ่ะลองมาปีนไหนบ่
ต้นนี้มันก็สูงแท้
ไปขึ้นไปให้ได้ ไอดิน
อ่ะสงสัยโมเมนต้นนี้แล้วครับ ตามมาครับ เอา ว้าว ต้นนี้ใช่ไหม
ไป โอ้ย โอ้ยตากล้องจะหกล้ม
ต้นนี้ใช่ไหมครับ ต้นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้นนี้แหละเห็นไหมมีบันไดลิงไว้ให้เรียบร้อย
งานเข้าแล้วครับ
เอาเตรียม
วันนี้เราจะมาปีนต้นมะพร้าวนะครับ ของครูพรนะครับผม ครับผม
มามาดูลิงขึ้นมะพร้าวทุกคนลิงชื่อไอดิน
ดันด้นมาตั้งไกลนะครับ เราจะมาปีนต้นมะพร้าวนะครับผม โอ้ยเตียงบนนี่
โอ้ยรับรองสบายมากรับรองเขาทำดีแล้ว
ต้องถอดรองเท้าไว้เนี่ย ต้องถอดรองเท้าไว้เนี่ย
ถอดสิคะ
ถอดดิเดี๋ยวมันจะลื่น
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับลิง
เอาเอาเอา <chuckles>
ลิงมนตรีกำลังขึ้นต้นมะพร้าวนะคะทุกคนลิงมนตรี
ค่อยๆบิดเด้อ <chuckles>
ลิงมนตรีกำลังขึ้นมะพร้าวนะคะทุกคน ดูเจ้าดูลิงดูลิงดูลิง ดูลิง
เอาลูกไหน
อ้าวก็ลูกมันแก่สุดนั่นแหละ
ลูกนี้เนาะ มาแล้ว
ลิงขึ้นมะพร้าวทุกคน
คุณคุมนตรีช้าๆหน่อยอย่าเร็วอย่าเร็ว
โอ้โอ้โอ้ค่อยเตะ
รอช้าๆโอ้ย
เออเนาะเจ้าก็ได้โอ้ย
เจ้าจะรีบไปไหน
เออ เขา เจ้า
ดูลิง ทุกคนดูลิง
เจ้า ไม่
มะพร้าว
ก็ต้องลีลานิดนึงประเดี๋ยวเจ้า
โอ้ได้แล้วโยนเลยโยนเลย
อ้ายได้แล้วได้แล้ว
โยนเลย
เฮ้ยเฮ้ยโยนมันจะโดนหัวคนถ่ายรูปภาพนะ
เอาข้างนี้ไงโยนข้างนี้
อย่าโยนมันจะโดนค่อยระวังระวังค่อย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 ปึ๊กน่าลงมาแล้ว
โยนลง โอ้ ได้แล้วหนึ่งลูก
ลงมาแล้วหนึ่งลูก
ลงมาแล้วหนึ่งลูกเอาจากลูก
นี่ต้องปลดมัน เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นู่นนู่นนู่น
อย่าเพิ่ง
อันนี้แก่ยังนี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยจับตรงนี้ก่อนอุ้ยดกไหมอ่ะดกมากๆเลยสาวดาดกมากดกมากเลยเนาะ
ลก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  อันลูกนี้เนาะ
เดี๋ยวซูมซูมขอซูมนิดนึงเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว
ซูมเลยไม่ต้องบอกเขาหรอก
มันซูมไม่ได้ตัวซูมยังไงอ่ะ
คนดูลิงมนตรี
ไหนไหนไหนโชว์หน่อย
ลูกสอง
โอ้
โยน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 เลย
ย เก่งอ่ะ ว้าว สองลูกแล้วสองลูกแล้ว
เร็วเร็ว เจ้าโยนแต่มะพร้าวนะอย่าโยนตัวเอง <laughs> เจ้าอย่ากระโดดลงมากันแล้วกัน
เอากี่ลูก
ก็ให้ครบ เอ่อ กี่คนล่ะ
เอา
ไม่ตัวเองจะเอากี่กี่ลูกล่ะกลับบ้านน่ะ
เอาไปโลด ทำไมไม่เอาเป็นแจงเลยอ่ะตัดเป็นแจงเลยอ่ะ
แล้วก็ให้เพื่อนด่าเลย
อุ้ย คุณแจ้งกับต้น
ตัดตัดไม่ใช่
เอาเลยเอาหมดต้นเลยมันดก
เอาบนต้นนะ
ถ้าไม่ถ้าตัด
เนี่ยแจงนี่แก่แล้วเนี่ยเอาลงได้เลย
แก่แล้ว แต่ว่าตัดตัดเป็นแซงไม่ได้สิ
เนี่ย
เพราะว่ามันต้องเอามีดขึ้นไปเขาไม่ได้เอามีดขึ้นไป
อ๋อใช่
ต้องลงมาเอามีดใหม่
เอามีดมาแล้วก็เป็นแจงไว้เนาะ
เนี่ยเสียดายซูมไม่ได้อ่ะมองไม่เห็น
เดี๋ยวเวลาเลี้ยวรถมันก็จะกิ้งก็เล้งก็เล้ง <laughs> ไม่มีใคร
ป๊าดลมก็แรง
สวัสดีนะคะทุกคนดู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 
ลมก็แรงด้วย
ดูลิงขึ้นมะพร้าวนี่ก็จะซูมให้ดู
ตัวเองซูมให้หน่อยอ่ะ มันมองไม่เห็น
นี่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 ซูมแบบนี้
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งคุณตีหยุดก่อน มันทำไม่ได้จริง
stop ไปก่อน
นี่ไง
ๆอ๋อ
stop ได้ไหม
นี่ไงนี่ไง
มาละ อ๋อ ไหนเราไม่เห็นใหญ่เลย
เออ
ใหญ่อยู่แล้วนะน่ะมันใหญ่แล้ว ไม่ต้องซูมแบบนั้นซูมนี่ไงมันไม่ใช่นะนั่นไง
เออ โอเค เออ
เออนั่นแหละก็บอกเอามือขยิบซูม
เออเออโอเคซูมแล้ว ซูมแล้ว โอ้โห เห็นชัดเลยแต่เนี้ยเออเออ
โอ้ย อ่ะ
โอ้ยลูกที่สามแล้ว ลุ้นลุ้นลุ้น
ยูทูบอะไรอ่ะดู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 
ค่อยปวดคอมากเลย ค่อยเหงียนหน้าเนี่ย
มันมันนี่เก่งไม่เห็นไม่เห็นคนเนาะเนี่ยเอามีดขึ้นไป
เก่งอ่ะ โอ้ คุณซีทำไมทำได้ไงอ่ะ
นี่เอาก้านมันออกเนาะ
โชว์โชว์โชว์
ทำได้ไงเนี่ย
โชว์หน่อย โชว์หน่อย โอ้โห ลูกที่สามแล้ว
พอหรือมั้ง
นู่นนู่นนู่น
ไม่ใช่ต้องครบคนสิจ้ามีอยู่กี่คนเนี่ย ต้องกินกินคนละลูก
เอาไปเป็นร้อยเลย มีกี่ลูกเอาไปเป็นร้อยเลย
ไม่แล้วก็เอากลับบ้านด้วยเด้อ้าเอากลับบ้านด้วย
เอาอีกเอาอีกเอาอีกค่อยจะลงไฮไลท์
เอากลับบ้านด้วย
นี่ ของฝาก
ไม่เสียวบันได
ของฝากจากสวนสาวพรนะคะนี่คือบักพร้าว
ไม่ ตัวเองไม่ต้องเสียว พี่เขยเขาทำไม่ดีแล้ว
ขึ้นไปอีกก็ได้ เจ้าจะได้จับกิ่งไอ้มะพร้าวไว้
ถูก
อันที่มันแห้งก็ก็เอาออกผักออกดีจากตัวเองสิ อืม
ป๊าดอะไรจะถึงยอดมะพร้าวเลยไม่น่าเชื่อ
อนุสรีขวัญชีวิตสวัสดีค่ะมาดู มาดูลิง ปีนมะพร้าวนะคะทุกคนลิงชื่อมนตรีไอดินนะครับ <laughs> ว้าย
<chuckles> <laughs> ลมแรงเนาะ
ลมมันลม ลมถ้าลมเราก็เจ้าก็หยุดก่อน
ลมแรงมาก วันนี้ลมแรงสุดๆนะคะ เป็นวันที่แบบว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวยังไงดีค่อย
ที่จริง
ค่อยอยากจะเปลี่ยน เปลี่ยนที่แต่มันไม่ได้ เพราะไม่เห็นหน้า
ก็จะตอบตรงนี้ไว้ก่อนไม่ได้หรอโอ้ยมันจะบิดที่ไหนเนาะ
ยิ่งหนาวนะครับ
ดาบ เอามีดมาด้วยตัดกิ่งตรงนี้ออกจะเห็นคนเนี่ยกิ่ง
เหรอ
ใช่เนี่ยเนี่ย
แล้วจะเอามีดมาจากไหนล่ะ เราไม่ได้เตรียมไปเอามีดยังไงดีอะ
นี่ไง
เรียกพี่ พี่นกก็ไม่ได้ยิน น้องสาวก็ไม่อยู่
เอาถือให้ได้แล้ว ถืออย่างนี้ก็ได้เพราะขาไปเซลฟี่เจ้าแล้ว เออนี่นี่นี่เดี๋ยวไปหา นี่อยู่ไหน
ไม่อยู่พี่สาวเขารดน้ำต้นไม้
นี่แล้ว นี่ต้นด้วย พรุ่งนี้มันมันมันออกยาก
เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกำลังไปเอามีดนะ รอรอแป๊บนึง อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละ รอไปก่อน รอไปก่อน ถ่ายเอาเนาะ
ตัดกิ่งเลยตัดกิ่ง เราจะได้เห็นไง ได้เห็นคนไง ตัดกิ่งสักสามสามสี่อันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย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 ดามมันเนี่ย
นี่นะ
ตัว ตัวอ่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ตัดกิ่งก่อน
บอกบอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อย
น้องมันตีตัดกิ่งสองกิ่งก่อนมันบังกล้องเนี่ยข้างหน้าเนี่ยสองกิ่ง
เนี่ย
เออ
นี่ ตัดเลยเหรอ
ตัดโลด ไม่ได้กินใบมันแม่กินหน่วยมัน
นี่นะ
<laughs> เออนั่นแหละ ตัดปลายปลายพี่ก็ได้อันนั้นมันใหญ่หมดเออนั่นแหละนั่นแหละ เออ
เออ
เออนั่นแหละเออเอาอีกกิ่งนึงเออ เอาอีกกิ่งนึง มันจะได้ชัดไง น่าจะตัดก่อนค่อยถ่าย
เออใช่
พวกเจ้ารีบค่อยกำลังไอ้นี่ให้อยู่ ค่อยออกไอเดียน่าเห็นไหม
เออ
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โห ชัดเจน
กิ่งที่ตรงนั้นเจ้าจับอยู่ไม่ต้องเอาลงหรอกเดี๋ยวเจ้าไม่มีที่จับ <laughs> นั่นแหละเห็นไหมเห็นไหม พอแล้ว ถ้ามันเคี่ยงเจ้าขวามือเจ้าก็ตัดออกกันข้างหลังอ่ะ เอาแล้วทำความสะอาดเลยทีนี้ <laughs> อันที่ไม่บอกก็เอาเลย
<laughs> อ้า
เนี่ย
ระวัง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 
นั่นแหละข้างหลังข้างหลังเจ้าเนี่ยถึงหัวเจ้ากิ่งนั้นน่ะ ไม่ใช่กิ่งนี้กิ่งนั้นน่ะนั่น
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอันนี้เอาไว้เกาะพอแล้วไม่ต้องแล้วเอาสองอันก็พอ
ข้างหลังเจ้าไหม เออไว้เกาะ ก็อันนี้แหละไว้เกาะแค่เห็นนะ
อันมันไปตัดมามันจะเพาะหน่วยมันไว้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ตัดจะแต่หน่วยมันก็มันสีบัวบัวเนี่ยต้น
โมเมนต์โมเมนต์มันบังกล้อง เลยตัดออก
บ่ตัดตรงพี่แม่ใกล้หัวพี่ทั้งพี่
เนี่ย
เอออ่าอ่าตรงนั้นเอาไว้ตาเอาเอาไว้กล้องหน่วยมันแหมอย่าไปตัดนั่นตัดตรงข้างๆมือเจ้าเบียแหม มือข้างนี้แหม
ไม่ต้องไม่ต้องตัดซะแล้วซะแล้ว แค่นั้นละแล้ว
อันนั้นว่าต้องตัดแล้ว
เออเอาเอาหน่วยมันตัดหน่วย
มันเห็นแล้ว เอาหน่วยมัน
ตัดหน่วยมันไม่ต้องตัดก้าน
นะลงมาหน่วยนั่นกับพาเบิ่งพอดีบ่จังเอาบ่พอดีก็จะเอา
นั่นแหละอันนี้มันแก่แล้วเนี่ยเหลืองๆเนี่ย
เหลืองๆนี่มันแก่เกินไปแล้ว
ถ้ามันแก่แล้วเอาไปมันเป็นทำ
ไม่ไม่เออเออถ้าเกิดมันตัดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราเรามาผ่าลูกมันก่อนมาผ่าลูกมันก่อน
เอาแค่นี้แหละ เอาแค่นี้แหละ
เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอเลยแหละพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเราเรามาผ่าลูกมัน ทิ้งทิ้งมีดลงมาก่อนก็ได้มั้ง
ใช่
มันอันตราย ลงแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะทุกคน
โอ้ยเพิ่งได้ภาพตอนสุดท้ายกิ่งเอากิ่งออก
ลงแล้วลงแล้ว อ่าไปเดี๋ยวเราจะผ่าเดี๋ยวจะผ่าลูกมันนะคะ
ดกไหมคะ ดกไหมคะมะพร้าวนู่นนู่นมะพร้าวสวนสาวพร สวนสาวสวยโอ้ยดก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  หือมันเบียด
เดี๋ยวเราจะผ่าลูกมันนะคะ ตอนเนี้ยนี่นี่
ดกมากเลยอ่ะ
เราผ่าใต้ต้นมันเลยดีนะคะ
ทุลักทุเลนะ
จะเปลี่ยนมุมนะคะ จะเปลี่ยนมุมนะคะ
เออนั่นแหละ
เนี่ย
เขย่าบันไดก้อนว่ามันบ่ทอกันนี่ข้างซ้ายนี่มันเอียง
จะเปลี่ยนมุมแล้วเพราะว่า เอ่อสามลูกนั้นมันแก่นะคะ เดี๋ยวไปทำขนม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
พอมันแก่แล้วน้ำมันจะ
เออ อีก
เปรี้ยวนะคะ ดังนั้นเราต้องเราต้องหาที่ลูกอ่อนนิดนึง
ตัด
แต่ไม่อ่อนมากไม่งั้นมันจะไม่หวานเนาะ
ต้องหาตังซ้าย โอเคได้อยู่ เขย่าเบิ่งว่ามันแน่นบ่เอาบันไดได้ได้ได้ไป
ต้องให้แน่นๆเนอะคนตรงว่าเกือบร้อยโล
เอาอันนี้ไปนะเม
บิดเอาก็ได้
เอากิ่งมันออกก่อนนะข้างซ้ายอ่ะ
ไม่ต้องเอากิ่งออกที่จริงก็ไม่ต้องเอาออกเออ
ไม่ใช่เอาออกแต่ว่าปลายอย่าไปตัดตรงนั้น ตัดตรงตรงตรงนั้นเอายาวไว้ให้มัน ยาวยาวไว้ให้มันอุ้มลูกไง
นี่นะลูกเล็กนี่นะ
เออนั่นแหละเอาเป็นแจงเลย
คือว่าอันนี้
อันนี้ก็ได้เอออันนี้ก็ได้เนี่ยมันอยู่ข้างนอก
ลองเอามาหนึ่งลูกแล้วก็เอามาผ่าดูก่อน
ใช่ใช่
เพราะว่าเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่มัน
เอามีดจะเอาแม้จะไปหมุนออกได้เหรอ
ได้หมุนได้
เอาลูกข้างบนก่อนก็ได้มันหมุนได้น่ะ เออนั่นแหละเจ้าไปหมุนข้างล่างมันไม่เข้าเออนั่นแหละนั่นแหละ
หมุนได้ค่ะ
เออให้มันร่วงลงมาเลย
โอ้ยเก่งนะเนี่ย
เออ
เก่งมากเลยอ่ะ
ก็ลิงไง
ปีนมะพร้าวเก็บมะพร้าวก็ได้ด้วย
<laughs> ลิง ทำไมไม่เห็นเลยตัวตาก็ลิงไง
นี่ไหม
โอ้โห สุดยอดเลยอันนี้ขึ้น
โยนลงมาได้ได้ได้ดิ
อันนี้ภาพหน้าปกได้เนี่ย สุดยอดเลย
ลงมาลงมาเรามาปาดมึง
นั
โอ้ย
่น
ลงมาปอกลงมา
<laughs> โอเคลงลงมาก่อน ลงมาก่อน มาปอกก่อน
มาปอกดูว่ามันได้ไหม
ลงมาก่อน มาปอกก่อน
โอเคนั่นแหละ
ลงมาแล้วค่ะ ลงมาแล้ว
เจ้าใส่รองเท้าขึ้นไปยังมันสิมึน
ลงมาแล้วค่ะ
เจ็บเท้าพี่
อ๋อเจ็บ
ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
เวลามันเหยียบนานๆมันเจ็บ
ใช่ใช่จริงๆ เพราะว่ามันเกร็งเนาะ มาเดี๋ยวเรามาผ่าดูก่อนนะคะ ถ้ามันใช้ได้แล้วเราก็ค่อยเอามาอีกเนาะ
มันอ่อนกว่ามันอ่อนกว่าสามลูกนั่นอีก
ลูกใหม่ใช่ไหมคะเนี่ย
ได้อยู่ฟังแต่เสียงสับก็รู้มันอ่อนอยู่เนี่ย
แต่ถ้ามันอ่อนเกินไปมันก็ไม่อร่อยเด้
ก็พอดีนั่นแหละพี่สาวนั่นน่ะดูเนื้อมันก็รู้เมื่อกี้มันเป็นเส้นแล้วอ่ะอันสามลูก
อืม
นี่นี่ได้ได้อันนี้ได้ เนี่ยได้ อ้าว เอฟ ซี ไปไหน ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
ก็เมื่อกี้ก็เข้าออกออกเมื่อกี้ก็อยู่นี่เมื่อกี้ก็มาสอง
นี่นะ
เมื่อกี้ก็
ก็
หายไปหมดเลยแล้วก็มาใหม่
ลงบนนั่นแหละเขาเข้า
อืม
วิ่งมา ก็ยังไม่มีคนเข้ามาก็มีคนเดียวนี่
อืม
สาวออนบิวตี้สวัสดีจ้า นี่ มาขึ้นมะพร้าว เรามาขึ้นมะพร้าวที่ โคราชโคราช
ครับผมครับ
โคราช สาวออนสวัสดีจ้า
ระวังนะระวังนะมัน
ของฝาก
มันมันออกมาเด้อ
นี่นะพอดี
อาชิมชิม
อ่ะ
พอดีเนี่ย
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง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 
พอดี
ไหนดูซิดูซิโอ้
ครูพรพอดี
น้ำเจิ่งนองเลยหวานเป็นไงบ้าง
เนี่ย หวาน
หวานหวานนะครับ
นั่นนั่นแสดงว่าใช้ได้
ดูดูดูผิวมันแกะกรอบแกะฝาออกแกะแกะฝาออกดูผิวมันกำลังกินเลยพอดีนี่นี่ผิวมัน
หวานมากหวานมาก
ไหนดูซิโอ้ยนั่นไงผิวมันโอเคเมื่อกี้มันแข็งโดกเลย
โอเคใช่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 
เออใช้ได้ใช้ได้ลูกนี้โอเคละ
ใช่
โอ้ยค่อยไปเอา
สำเร็จนะคะ
สำเร็จนะครับ
สำเร็จนะคะอันนี้เอ่อภารกิจปีนมะพร้าวปอกเสร็จเรียบร้อย โอเค ให้มันย้อนแสงอะไรนะ เอออันนี้ละนี่ละโอเคละอ่ะดูดูดู
ได้ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
หวานมากครับ
ยกนิ้วยกนิ้วก่อน นี่โอเค ก็จบคลิปแค่นี้นะคะสำหรับคลิปปีนมะพร้าวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love สำหรับช่องมนตรีไอไหน
ไอเดีย
ไอเดียนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ